โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ผมปิ้งเช่นเคย ก็วันนี้ก็จะมารีวิวไคจูผมนะ ซึ่งไคจูที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้า เอ่อเดี๋ยว Godzilla Junior ผมนะ หรือว่าลูกของก็อดซิลล่าในยุคเฮเซ ซึ่ง ผมก็จะรีวิว Godzilla Junior ก่อนผมนะ ส่วนคลิปหน้าผมก็จะรีวิวเจ้ามินิล่าผมนะ ซึ่งคลิปนี้ขอรีวิวเจ้า Godzilla Junior ก่อนแล้วกัน โอเค เราไปดูกันเลย โอเค นี่ก็คือเจ้า Godzilla Junior ผมนะ ก็เป็นลูกของเป็นลูกของก็อดซิลล่ายุคเฮเซ ที่โผล่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผมนะ ตามในเรื่องของหนังนะ ไม่ใช่ตามไทม์ไลน์ของที่หนังฉาย เราดูหน้าตาของมันก่อนดีกว่าผมนะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยผมนะ ก็หน้าตาของมันก็จะเหมือนกับก็อดซิลล่าเฮเซเลยผมนะแต่รู้สึกว่าหน้ามันจะยาวกว่านิดนึง ตัวก็จะเป็นสีเขียวเข้มผมนะ ส่วนครีบหลังก็ยังไม่พัฒนาดีมากเท่าไหร่ ครีบหลังไม่ไม่เท่ากันเลยนะ ก็ลักษณะของตัวก็จะคล้ายกับเอ่อไดโนเสาร์ผมนะ ก็จะคล้ายกับก็อดซิลล่าซอรัสผมนะก็อดซิลล่าซอรัสที่สูงประมาณสี่สิบเมตร โอเค เราดูแอนิเมชันมันเลยดีกว่าแอนิเมชันในการเดิน ประมาณนี้ผมนะ เมื่อก่อนจะเดินคล้ายกับไดโนเสาร์เลยผมนะ คล้ายกับคือกับเอ่อทีเร็กในยุคสมัยก่อนผมนะทีเร็กยุคสองศูนย์ประมาณนี้ ที่มันจะเดินประมาณนี้ผมนะ ต่อไปผมนะ ต่อไปก็เป็นอ่าแอนิเมชันในการวิ่ง ตอนนี้ผมนะ ก็เหมือนกับไดโนเสาร์เป๊ะเลย ก็จะโน้มตัวข้างหน้าแล้วก็วิ่งผมนะ วิ่งไวจัดๆ โอเค ต่อไปเราก็มาดูแอนิเมชันในการว่ายน้ำก็ดีกว่าผมนะ วิ่งไวมาก โอเค มาดูดีกว่า ตอนนี้ผมนะ ก็จะมีเอฟเฟกต์หน้าก็เพิ่มด้วยครับตอนลุกมา ตอนอยู่เฉยก็จะประมาณนี้ผมนะ ก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาจากปากแล้วก็จะขยับตัวนิดนึง แล้วตอนเคลื่อนที่ก็จะประมาณนี้ ก็จะสะบัดหางผมนะ การเคลื่อนที่แล้วก็จะเอียงตัวมาเป็นตามที่เราเอียงเลยผมนะ โอเค เห็นไหมพอขึ้นขึ้นมาบนบกก็จะมี น้ำกระจายด้วยผมนะ น้ำไหลมาจากตัว โอเค เรามาดู skill ของมันเลยดีกว่าผมนะ skill ที่หนึ่ง ดูที skill ที่หนึ่งจะมีการโจมตีสามแบบผมนะแบบแรกก็คือ การใช้มือข่วนผมนะใช้กรงเล็บข่วน แบบที่สอง การใช้ปากกัดแบบที่สาม ข่วนแล้วก็กัดนะ ประมาณนี้เลย ต่อไปผมนะ skill ที่เอ่อสอง จะเป็นการสะบัดหางแบบรวดเร็วผมนะ ฟับประมาณนี้ โอเคต่อไป skill ต่อไปผมนะ skill ต่อไปเราสามารถควบคุมได้ผมนะ skill ที่สาม ดู อ่ะจะเป็นการ พุ่งเข้าไปข่วนข่วนแล้วก็ก็กระทืบผมนะดูอีกทีฟึบฟึบแล้วก็กระโดดแล้วก็กระทืบ ตอนนี้ผมนะ แล้วก็เราสามารถควบคุมทิศทางมันได้ด้วยผมนะดู เนี่ยผมนะ ถ้าเราหันหน้าถ้าเรากด control แล้วก็หันหน้าไปทางไหนมันก็จะหันทางนั้นผมนะ หรือว่าถ้าเราไม่กด control ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ผมนะ ควบคุมทิศทางได้ ต่อไป skill ต่อไปผมนะ skill ที่สี่ จะเป็นการปล่อย Atomic Breath ออกไปผมนะ ซึ่งก่อนมันจะไปมันก็จะทำการข่วนด้วยผมนะ แล้วก็จะสร้าง damage ด้วยนะตอนข่วน เดี๋ยวเราไปดูอีกที ประมาณนี้เลยผมนะมันจะข่วนก่อนแล้วก็ปล่อย Atomic Breath ออกไป สี Atomic Breath ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อเจ้าตัวนี้ก็มีท่าพิเศษด้วยผมคือท่า V นะ ท่า V ก็จะเป็นการเก็บไอ้ หลอดสีเขียวตรงนี้ผมนะ ซึ่งมันเราลองกดดู ตอนนี้ผมนะก็จะมีเอ่อ ก็จะมีไอออกมาจากตัวผมนะเดี๋ยวขอปรับภาพไปสุดก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ผมนะ จะมีไอออกมาจากตัว จะเป็นการเหมือนเพิ่มความร้อนกับร่างกาย ซึ่งมันจะเต็มอยู่ที่หกสิบผมนะ ซึ่งถ้าเราอัพ regen มันก็จะหายไปไม่มากผมนะดูดูดิ regen หายไม่ค่อยมากเท่าไหร่ โอเคเมื่อเต็มละ skill V ก็จะเป็นการ buff ให้ตัวเราวิ่งไวแล้วก็ตีไวขึ้นผมนะ พอนี่เต็มแล้วก็กดปุ๊บ อ่าก็จะมีตัวก็จะมีออร่าสีแดงออกมาผมนะ ซึ่งเมื่อเรากดแล้วก็ต้องเราก็ต้องรีบโจมตีผมนะ เพราะว่ามันอยู่ได้ไม่นานเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียวก็จะหมดละเพิ่งกดได้ไม่นาน ก็จะประมาณนี้ผมนะสำหรับ skill ของเจ้า Godzilla Junior ต่อไปฟังเสียงคำรามผมนะเสียงคำรามที่หนึ่ง ประมาณนี้ผมนะ เสียงคำรามที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ ก็เป็นเสียงคำรามที่ว่าจะแหลมหน่อยผมนะเล็กแหลม เดี๋ยวมาดูอีกที ประมาณนี้ผมนะแล้วก็จะหันหน้า หันหน้าประมาณนี้ ฟึบประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะขยับไม่ได้ด้วยเพราะตอนคำราม ต่อไปครับว่าถ้าคำรามที ประมาณนี้ผมนะ จะเป็นการคำรามแบบเชิดหน้าขึ้นไปสองครั้งผมนะ เดี๋ยวดูอีกที เฮ้ยขยับได้ด้วยวะแต่ไม่มีแอนิเมชัน ก็จะประมาณนี้ผมนะสำหรับเจ้า Godzilla Junior ผมนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวไคจูที่เล่นก็สนุกหนึ่งตัวก็ได้เลยผมนะ แล้วก็น่าจะเป็น custom ตัวเดียวมั้งไม่ใช่สิน่าจะเป็นหนึ่งในสอง custom ที่สามารถทีมได้ผมนะ ก็จะมีเจ้า Godzilla Junior นี่แหละกับไอ แองกิลัสซิงคูล่าพอยผมนะ เดี๋ยวแองกิลัสซิงคูล่าพอยเดี๋ยวว่าจะรีวิวทีหลังครับผมนะรีวิวพร้อมแองกิลัสเลย ก็ประมาณนี้ผมนะสำหรับเจ้า Godzilla Junior ผมนะไคจูของยุคเฮซีที่ใครหลายๆคนก็ยังชอบในหนัง ก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะหรือถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมและเจ้า Godzilla Junior ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ